บ่เผ็ดว่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายแหม่มอีกเช่นเคยคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายแหม่มจะมากินเกาเหลาข้าวเปล่าเด้อพี่น้อง ข้าวผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่เด้อพี่น้องเด้อ เกาเหลากับถ้วยบักใหญ่พี่น้องมากินนำกันเด้อมา แซ่บๆนำกันพี่น้อง ซิมเบิ่งน้ำมันก่อนเด้อ เกาเหลาตำลึงพี่น้อง ใครเคยกินตำลึงเนี่ยพี่น้องเกาเหลาตำลึงยอดตำลึงอ่อน อืมแซ่บๆพี่น้องแซ่บ รสจัดจ้าน แซ่บ วิธีการเลือกผักตำลึงเด้อพี่น้อง ผักตำลึงกินแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะแต่บางชนิดก็จะ กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮามาเบิ่งกันวิธีการเลือกผักตำลึงนะพี่น้องเด้อ ถ้ามันเป็น มันจะมีมีสองชนิดชนิดหนึ่งกินได้ชนิดหนึ่งกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ กินได้อยู่แต่มันสิถ่ายแตก นะคะเพื่อนๆ กินได้แต่มันจะถ่ายแตกเด้อพี่น้องเด้อมันจะเจ็บบิด วิธีเลือกเลือกจังใดวะติ ผักตำลึงตัวผู้มันจะกินบ่ได้นะคะพี่น้องมันจะทำให้เจ็บบิดเจ็บท้อง และเกิดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ท้องเสียอย่างรุนแรง ถ้าใบธรรมดาเนี่ยกินได้เด้อพี่น้องเด้อมันเป็นตัวแม่ กินได้นะคะ ถ้ามันเป็นใบยักยัก ยักหลายๆ อย่าไปเอาพี่น้อง อันนั้นกินบ่ได้ เป็นตำลึงตัวผู้ เราเอาแบบยักหน่อยๆและก็บ่มีขน ใบเรียบๆนะคะ จะปลอดภัยกว่า ผักตำลึงก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ง่ายๆ มีอยู่ข้างหัวเยอะแยะพี่น้อง หน้านี่ฝนตกแห้งหลาย ข้าวเปล่า มีทั้งหมูสับหมูเด้ง หมูสับก่อนบักไง อืม กินข้าวแล้วก็จะไปทำคลิปพี่น้อง ไปหาคอนเทนต์ ข้างๆบ้านนี่ล่ะ หาคอนเทนต์เสร็จแล้วก็จะไปยามบ้านหมู่ จะไปเยี่ยมบ้านหมู่เด้อนี่ นะคะ ครีเอเตอร์บ่ได้หยุดบ่ได้อยู่บ่ได้เซาดอกพี่น้องยามมื้อคืนก็คิดคิด คิดไว้ว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดคอนเทนต์หยังดี คิดไว้ว่าสิเฮ็ดหยังสิถ่ายหยัง อ่ะแซ่บๆนำกันพี่น้องกินข้าวก่อน เติมพลังก่อนค่อยไปหาคอนเทนต์ แดดคักแท้ ถ่ายคอนเทนต์ได้บ่เนาะ สิบ่ฮ้อน โอ้ย แดดคักหลายมันก็ฮ้อนเด้ เหื่อยย่อยเหื่อยยัง หน้าไหลเยิ้ม บ๊ายบาย